แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านดร.คิมนะครับ ท่านดร.สกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับวันนี้ขอเรียนสัมภาษณ์ท่านดร.คิมในประเด็นประโยชน์ของเทคโนโลยี AI และ DATA ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเรียนทักท่านดร.คิมก่อนนะครับท่านดร.คิมกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับมิสเตอร์เฮาและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านดร.คิมเป็นที่สุดเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับกราบเรียนเชิญเลยครับท่านดร.คิมครับ
ครับ หลายท่านคงได้ยินคำว่า AI มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีความรู้สึก เหมือนถ้าผมจะเดาดูนะครับบางท่านอาจจะรู้สึก ตื่นเต้นหรือบางท่านอาจจะรู้สึกกลัวกับคำคำนี้นะครับ ตื่นเต้นในความหมายที่ว่ามันจะให้ประโยชน์อะไรกับเราหรือว่ามันจะทำให้โลกของเราดีขึ้นยังไงนะครับหรือว่าถ้ารู้สึกกลัวก็คือมันจะมาแทนเราหรือเปล่านะครับก็ณวันนี้นะครับ มันก็ยังมี คำศัพท์เพิ่มเติมอีกนะครับก็เป็นคำว่า general หรือว่าทั่วไปนะครับก็คือ general AI หรือว่า general artificial intelligence เนี่ยซึ่ง หมายความว่า AI ที่เหมือนกับว่ารู้ตัวเองมี conscious แบบว่ารู้สำนึกอะไรของตัวเองขึ้นมาได้อย่างเงี้ยอันนี้ ทุกวันนี้ยังไม่มีนะครับก็คิดว่า AI ก็คงยังไม่สามารถมาแทนพวกเรา ใครคนใดคนหนึ่งได้นะครับแต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นไปได้มากขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็อาจจะเร็วกว่าที่ทุกคนคิดนะครับแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับมันก็ยังไม่ง่ายแล้วก็มีอุปสรรคมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ยังต้อง break through ไปอีกมากมายมหาศาลเลยนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ พลังหรือว่า ทรัพยากรทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยที่จะต้องมาพัฒนาเพื่อสร้าง general AI ขึ้นมาให้ได้เนี่ยนะครับมันอาจจะต้องใช้ทรัพยากรที่แบบว่ามากกว่าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่ทุกเครื่องบนโลกนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับคุณเฮา ถ้ามีเรื่องของ quantum computing ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ทุกคนคิดก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับสถานการณ์ของ AI เนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะขอย้อนกลับไปว่ามันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงก่อนนะครับคุณเฮาครับ ในช่วงยุคประมาณปี 2000 กว่าๆเนี่ยแหละครับคุณเฮา ก่อนหน้านี้นะครับมีนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อยู่คนหนึ่งนะครับชื่อจอฟฟรีย์ฮินตันสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะยกให้คนคนนี้เนี่ยเป็นบิดาแห่ง AI ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับคุณเฮาคือเรื่องของเรื่องเนี่ยท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันนะครับ น่าจะจบปรินสตันหรืออะไรประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคุณเฮา แต่ว่าพอ เขาเหมือนจะคิดค้น AI ขึ้นมา น่าจะ40-50 ปีแล้วเหมือนกันนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่เขาเรียนจบเป็นอาจารย์หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่าในสมัยนั้นนะครับคุณเฮาแทบไม่มีใครสนใจไอ้สิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมานี่เลยนะครับคุณเฮาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยฮะก็คือ วิธีคิดที่แบบว่าเอาข้อมูลต่างๆมาคำนวณอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ให้แบบว่าคอมพิวเตอร์มันเหมือนเรียนรู้ขึ้นมาเองว่าจากผลการคำนวณ1 บวก 1หรือว่าเป็นการคำนวณย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าแบบคำนวณแบบเป็นหลายพันล้านขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยฮะคือณวันนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยเหมือนกับว่า พลังในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์หรือว่าทรัพยากรในการคำนวณของคอมพิวเตอร์เนี่ยยังมีไม่มากพอนะครับซึ่งมันก็ทำให้ งานวิจัยหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยยังไม่สามารถทำออกมาเป็นรูปธรรมอย่างที่จะเห็นผลเป็นในเชิงประจักษ์หรือว่าเห็นผลการใช้งานได้จริงนะครับปรากฏว่าเป็นอย่างนี้นะครับคุณเฮา นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันท่านนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ก็พยายามไป เสนองานวิจัยทั่วอเมริกาเนี่ยนะฮะขนาดคนที่อเมริกาเองเนี่ยนะครับยังไม่ยอมรับไม่มีใครคิดว่าทำได้จริงเนี่ยขนาดที่อเมริกาเจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยีของโลกเนี่ยครับก็ในสมัยนั้นยังพลาดขนาดนี้เลยฮะแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็โอ้โหเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นที่รุ่งเป็นเมืองของ
ครับ
AI เมืองหนึ่งของโลกขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยคนที่เริ่มต้น AI เนี่ยก็คืออยู่ที่อเมริกาแต่ว่าที่คนที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจเลยจนคุณจอฟฟรีย์ฮินตันคนนี้นะครับคุณเราต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่แคนาดานะครับก็ไม่ได้ไกลจากสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ก็ไปขึ้นเหนือไปอยู่เป็นเพื่อนบ้านอเมริกาปรากฏว่าถ้าถามว่าทุกวันนี้ถ้าถามกันนะครับว่าประเทศไหน ในบนโลกเราเนี่ยประเทศอะไรเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของ AI เนี่ยคำตอบก็คือแคนาดานะครับปรากฏว่า จอฟฟรีย์ฮินตันเนี่ยก็ไปโด่งดังหรือว่าไป รุ่งเรืองอยู่ที่แคนาดาน่าจะเป็นที่โตรอนโตก็จะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่ง AI ของโลกก็เมืองหนึ่งก็ว่าได้เลยครับก็คือพอเขาไปทำงานวิจัยอยู่ที่นู่นนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาอะไรมากมายเนี่ยก็ ทำให้เกิด เป็น AI แบบขึ้นมาทุกวันนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นมาจากคนคนนี้แล้วก็สมัยนั้นขณะที่อเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับกันด้วยซ้ำนะครับซึ่งมาถึงทุกวันนี้นะครับคุณเฮาหลังจากนั้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดการยอมรับ AI นี้ขึ้นมาได้นะครับก็ ปรากฏว่าพอพลังประมวลผลคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงผลที่ผมพูดไปครั้งที่แล้วนะครับมันเอามาใช้ในการคำนวณแบบปลีกย่อยการคำนวณย่อยๆเนี่ยซึ่งพอประกอบกันเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลเกิดการคำนวณที่แบบว่าเอาส่วนย่อยๆมารวมกันกลายเป็นการคำนวณที่มีพลังมีแบบ มีความซับซ้อนสูงแต่ว่าก็เกิดจากการคำนวณย่อยๆจากชิปประมวลผลเล็กๆเนี่ยรวมๆกันมันก็เลยเกิดเป็นแบบจำลองเป็น เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มัน จะเรียกว่าคิดเองได้ก็ไม่ถูกครับเหมือนมันเรียนรู้จาก ข้อมูลที่มามากมายนะครับที่เข้ามาที่มันผ่านตาของมันมามากมายแล้วก็ผ่านการประมวลผลย่อยๆเข้าไปมากๆเนี่ยเหมือนกับมันเรียนรู้แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองไปเรื่อยๆจนทำให้เหมือนว่ามีข้อมูลใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ เหมือนกับว่าพอจะที่จะ พัฒนาองค์ความรู้ของมันนะฮะอันเดิมครับเหมือนกับว่ามันเคยเห็นข้อมูลคล้ายๆกันมาแล้วพอเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันนิดนึงมันก็เริ่มเดาออกนะครับว่าเอ้ยอันนี้มันต่างไปนิดเดียวมันน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือว่าถ้าอันนี้มันมีตัวแปรอะไรที่แตกต่างเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไปแล้วอันนี้มันก็เหมือนกับเรียนรู้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอมันเห็นข้อมูลเยอะๆเนี่ยนะฮะมันเอาไป เหมือนกับว่ามี ไปส่งต่อการเรียนรู้กันได้อีกนะครับก็คือมาเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนตัวแสดงผลตอนท้ายนิดนึงแล้วก็เอาไป ทำนายสิ่งใหม่ๆได้เลยนะครับซึ่งพอ พลังการประมวลผลหรือว่าตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเนี่ย การใช้งานแรกของ AI เนี่ยนะครับคุณเอาหลังจากที่เราส่งข้อมูลให้มันเรียนรู้มากๆเนี่ยมันก็เกิดเป็นการใช้งานแรกของ AI ได้ใน สาขา computer vision หรือว่าการมองเห็นของคอมพิวเตอร์นะครับก็คือมันเป็นการแปลงรูปภาพนะครับคุณเฮาแปลงรูปภาพ รูปคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยนะฮะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เชื่อมโยงกันนะฮะเราใช้อุปกรณ์ประมวลผลด้านกราฟิก ประมวลผลด้านการแสดงผลเนี่ยมาใช้ในการสอนคอมพิวเตอร์แล้วการใช้งานแรกของมันก็คือเรื่องของการมองเห็นของคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ มัน จากรูปภาพคนเราเนี่ยมองด้วยตาเนี่ยเราเห็นเป็นรูปนะครับแต่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้มีตาเขาไม่ได้ คิดได้หรอกนะครับว่ามันอันนี้คือรูป เขาไม่ได้รับรู้เป็นรูปเหมือนเรานะครับทุกอย่างที่แสดงผลออกมาเป็นรูปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็คือตัวแปรคือตัวเลข ของคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับก็คือพอเราแปลงรูปเป็นตัวเลขนะครับ ของคอมพิวเตอร์เขาก็ทำงานอย่างนี้ของเขาตลอดนะฮะพอแปลงมาเป็นตัวเลขเนี่ยปรากฏว่าเอาตัวเลขต่างๆเนี่ยไปคำนวณแล้วสุดท้ายเนี่ยมันสามารถทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจำได้นะว่าถ้าตัวเลขอย่างเงี้ยมันคือรูปแบบนี้กลายเป็นว่าเราส่งรูปต่างๆไปให้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มันก็แปลงเป็นตัวเลขไปเรื่อยๆของเขาเนี่ยนะฮะมันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันเลยเรียนรู้ได้ว่าถ้ารูปแบบนี้แปลงเป็นตัวเลขแบบนี้ต่อไปถ้ามันเจอรูปคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่รูปนี้ทีเดียวมันก็แปลงเป็นตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขใกล้เคียงกันเนี่ยสุดท้ายมันเลยรู้ว่าอันนี้มันยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราให้รูปสัตว์ไปเช่นรูปสุนัขหรือรูปแมวเนี่ยอันนี้มันรู้แล้วว่า แมวเปลี่ยนท่าแมวยืนแมวเดินแมววิ่งสุนัขเดินสุนัขวิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะมัน สุนัขพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันรู้แล้วว่ายังเป็นสุนัขอยู่อันนี้ยังเป็นแมวอยู่อันนี้เลยฮะเคยเกิดการใช้งานการใช้แรกของAI ขึ้นมาก็คือมันอยู่ในสาขาการมองเห็นของคอมพิวเตอร์มันรู้แล้วว่ารูปนี้คืออะไรรูปนี้คืออะไรจนทุกวันนี้นะครับคุณเฮา แค่หลังจากที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมองเห็นได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรในสายตาของมนุษย์เนี่ยพอมันแปลงเป็นตัวเลขของเขาเนี่ยสุดท้ายทุกวันนี้ไอการมองเห็นของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็พัฒนาต่อไปก็คือ กลายมาเป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินอีกนะฮะน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามันอีกในสมัยนี้นะฮะก็คือเรื่องของ self driving car หรือว่ารถขับเองได้นะครับซึ่งณวันนี้นะครับคุณเฮาอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วนะครับมันมีการทดลองมีการใช้งานจริงมีการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีรถที่ขับเองได้เนี่ยวิ่งอยู่บนถนนของที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของที่อเมริกาเรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่าอันตอนนี้นะครับก็พูดต่อไปได้อีกนะว่ามันเป็นอะไรที่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมแบบแพร่หลายเลยนะครับคือคนพอมีเทคโนโลยีอย่างนี้เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมชอบ คนชอบเทคโนโลยีอยู่แล้วสุดท้ายที่เรายังไม่เห็นว่ามันมาถึงแพร่หลายไปทั่วโลกแบบที่เรา มันจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่นะครับมันเป็นเพราะว่า มันผลิตไม่ทันนะครับมัน โรงงานที่มันผลิตรถพวกอย่างนี้ได้นะครับยังผลิตไม่ทันไม่งั้นเนี่ยมหาเศรษฐีของโลกคนปัจจุบันเนี่ยครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็คืออีลอน มัสก์เป็นเจ้าของบริษัทเทสลาเนี่ยครับก็คือรถของเขาก็ขับเองได้นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดโปรแกรมเนี่ยให้มันฉลาดเรียนรู้ขึ้นไป มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะข้ามไปอีกนิดนึงครับก็คือถ้าเรา ถัดจากเรื่องการมองเห็นของคอมพิวเตอร์รถขับเองได้เนี่ย AI มันเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับคุณเฮาเอาไปวิเคราะห์หุ้นเอาไปทำนาย คาดการณ์ราคาของหุ้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ครับไม่ใช่ว่า AI มันจะเล่นหุ้นเก่งกว่าคนนะครับก็คือเก่งกว่าในระดับหนึ่งที่มันมีระเบียบมีวินัยอะไรมากกว่าก็คือเขาเอาไปเขียนเป็น กฎระเบียบว่าถ้าเกิด เหตุการณ์อะไรแบบนี้จะให้คอมมันขายหุ้นให้หรือซื้อหุ้นให้อย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็มี ลักษณะการใช้งานอันนี้ มีลักษณะการใช้งานอย่างแบบนี้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดกลับไปเรื่องเดิมอีกเรื่องของการมองเห็นของคอมพิวเตอร์นะครับคุณเฮาอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับคุณเฮา
อ๋อครับ
อันนี้ก็ใช้ AI กันอีกก็คือเป็นเรื่องของการมองเห็นของคอมพิวเตอร์มันจดจำใบหน้าได้เป็น facial recognition นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างการใช้งานของ AI ในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดจะให้มันมาแทนคนเนี่ยมันใกล้จะถึงวันนั้นหรือยังนะฮะก็คำตอบก็ยังห่างอยู่แต่ว่าไอ้ระยะห่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถึงแม้มันยังห่างเนี่ยแต่มันจะใกล้ขึ้นเร็วกว่าที่คิดนะครับก็อันนี้มันก็เป็นอะไรที่
อ๋อ
คนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเตรียมตัวแล้วว่า
ครับ
งานที่เราเคยเห็นอยู่ในอดีตนะฮะปัจจุบันก็ไม่ได้มีงาน บางอย่างที่ในอดีตมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละมันก็เหมือนกันครับในอนาคตงานบางอย่างที่ปัจจุบันไม่มี ในอนาคตก็อาจจะมีและอะไรที่ในปัจจุบันมีในอนาคตก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ มีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมีการเข้ามาพัฒนาได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับคุณเฮาสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือ ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับคุณเฮาคือผมคิดว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับคุณเฮาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังต้องการคนสอน AI อยู่ครับคุณเฮาคือถึงแม้มันจะฉลาดพอที่จะคิดเองได้นะครับคุณเฮาแต่ว่ามันก็ยังต้องมีคนสอนอยู่คือมัน เรียนของมันเองได้แต่มันไม่ได้มาเรียนหนังสือแบบของเรานะครับมีป.1 ถึงป.6 แต่อาจจะเรียนได้เร็วกว่าเราอีกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า มันก็ยังต้องการคนคอยบอกว่าจะให้มันเรียนอะไรอยู่นะครับอันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญก็คือมันก็ยังมีโอกาสที่เรา ถ้าเรารู้นะฮะว่าเราจะสอนอะไรมันรู้วิธีสร้าง AI ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์เป็นอาชีพที่หากินได้อยู่ต่อไปในอนาคตนะครับยกตัวอย่างอาชีพเหล่านี้นะครับก็คือเบื้อง Data Science เรื่องของAI Engineer วิศวกร AI นะครับซึ่ง เรื่องของการศึกษาที่ใครที่อยากทำงานแบบนี้นะครับแล้วจะต้องไปเรียนอะไรถึงจะมาทำงานแบบนี้ได้นะครับคุณเฮาซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเรื่องของการสอน AI ให้ AI มันคิด รู้จักข้อมูลอะไรขึ้นมาเองอย่างเงี้ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากวิชาสถิตินี่แหละครับคุณเฮา
ครับครับสถิติ
จากที่ คุณจอฟฟรีย์ฮินตันคิดค้น เรื่องของการสอนคอมพิวเตอร์ขึ้นมาพวกนี้นะฮะก็คือมันก็เหมือนกับพวกสถิติ x y เรื่องของการคำนวณค่าเฉลี่ยเรื่องของการ คาดการณ์ ค่าของ y ถ้าเรามีค่าของ
ครับ
x ตามนี้ตามสมการต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานของมันเนี่ยอยู่ในวิชาสถิติที่สอนในระดับปริญญาตรีทั่วไปนะครับจริงๆม.6
ครับ
อยู่ในคณิตศาสตร์ม.6 ก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่ง จากคณิตศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันก็ พัฒนาต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพื้นฐานของมันก็อยู่ในระดับเนี้ยคือเป็นอะไรที่คนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจสามารถจะเรียนรู้ได้บวกกับการเรียนการเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับถ้าเรา เห็นแล้วเรารู้แล้ววิธีการทำงานของ AI มันเป็นยังไงแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันยังไงเนี่ยหรือว่าเราจะ
ครับ
หากินกับมันยังไงหรือว่าจะไปทำ อะไรที่เกี่ยวข้องกับมันเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เยอะนะครับก็อันนี้เนี่ยก็ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะคุยกับผมต่อเรื่อง
อืม
AI เนี่ยอันนี้ยังไงก็ติดต่อมาหรือว่าให้คุณเอาเนี่ยลอง ยกตัวอย่างเรื่องที่อยากจะรู้มาเนี่ยผมพอที่จะอธิบายเรื่องเหล่านี้ได้
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เป็น Data Science อยู่นะครับก็คือเป็นทำงานเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็เริ่มต้นจากเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อ Data Science ก็สุดท้ายก็ได้มาทำงานเกี่ยวกับ AI อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตของผมเหมือนกันที่มีโอกาสได้เปลี่ยนสายการทำงานไม่งั้นทุกวันนี้อาจจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์อยู่ปกติก็รู้แต่เงินเฟ้อมหภาคจุลภาคอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็สามารถเอา เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณทางสถิติต่างๆที่ได้จากการเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเอามาใช้ สร้างเป็น การ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้ AI มันคิดเองได้บางทีมันก็รู้นะฮะว่าอันไหนเราจะขายได้อันไหนเราจะขายไม่ได้อันนี้ก็เป็นอะไรที่เอาไปหากินหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างอื่นได้นะครับก็พอที่จะใช้ AI เนี่ยคาดการณ์หรือทำนายลักษณะของคนต่างๆว่าคนแบบไหนเหมาะที่จะซื้อของเราหรือของของเราเหมาะที่จะขายกับคนแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ AI ในเชิงของธุรกิจครับซึ่งอันนี้เรื่องพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับคำว่า Big Data ก็คือเพราะมันมี AI เนี่ยแหละคือต้องมีข้อมูลเยอะมากนะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นอะไรที่ต้องใช้วิศวกรข้อมูลใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์หลายต่อหลายโปรแกรมเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยกันซึ่งพอมันเป็นคำว่า Big Data เนี่ยแล้วต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เยอะนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจบหรือว่าใส่อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องเดียวได้มันเลยต้องใช้โปรแกรมอะไรมากมายเพื่อเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเพื่อมาประมวลผล ช่วย AI มันในการเรียนรู้หรือว่าเป็นที่เก็บข้อมูลที่มันมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ การใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานแล้วก็ถ้าเกิดไปใช้งานจริงเนี่ยพอเราเข้าใจพื้นฐานเนี่ยบางทีก็พอที่จะ
ครับ
ใช้งานได้บางอย่างแล้วนะครับพอที่จะให้เราเอามาทำงานหรือสร้างประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นต่อยอดให้กับงานของเราหรือก็ องค์กรของเราได้พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้นะฮะถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วก็มาคุยกันต่อได้อีกทีนะครับผมก็อยากจะมาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับ AI หรือว่าวิธีเอา AI มาใช้หรือว่าแม้แต่กระทั่งวิธีพัฒนา AI เนี่ยถ้าเกิดมีท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยต่อกันเนี่ยก็ เชิญได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคำถามยังไงพี่เราเชิญได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับโอ้แล้วอย่างนี้
ครับ
จริงๆสมัยก่อนผมไม่ทราบเลยนะครับแต่ว่าเพิ่งมาทราบจากท่านดรคิมนะฮะว่าแล้ว AI เข้ามาเยอะๆจะทำให้เราตกงานไหมครับ
ไม่เลยครับก็คือมันยังต้องการคนที่จะมาสอน AI ว่าให้มันไปทำอะไรอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะฮะก็คือถ้าเรามาเรียนพวกสถิติหรือว่ามาเรียนพวก โปรแกรมคอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะมามีอาชีพที่ มีโอกาสมากมายอีกมหาศาลในอนาคตเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่ คอมพิวเตอร์มันทำได้ไม่ยากเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่ามันก็มีโอกาสที่จะ มีถูกให้คอมพิวเตอร์มาทำได้แทนอยู่นะครับแล้ว คนเนี่ยก็จะต้องไปทำอย่างอื่นที่มันยากขึ้นแทนครับอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วแต่งานเลยครับคุณเฮาก็คืออยากให้นึกถึง AI เนี่ยเป็นสมอง มันพอคิดอะไรพื้นฐานได้บ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของงานบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ซ้ำ รูทีนอย่างเงี้ยฮะซึ่งถ้าเกิด มันเขียนโปรแกรมที่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนี่ยมันก็สามารถใช้โปรแกรมแทนได้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ ยังไงฮะการใช้งานการทำงานเบื้องต้นเนี่ยฮะเช่นการ การทำงานที่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้เป็นงานฝีมือครับเป็นงานที่แบบว่าทำซ้ำๆแล้วก็ เป็นงานที่ทำ แบบว่าไม่ได้ยากแบบว่า
ครับ
ไม่ต้องเป็นฝีมือหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่เราจะเขียนโปรแกรมแล้วก็ให้หุ่นยนต์เนี่ยมันขยับตัวขึ้นลงอะไรเงี้ยทำงานพวกเนี้ย แทนมนุษย์ไปนะครับอันนี้ก็มองในเชิงของงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะครับขั้นตอนต่างๆในการผลิตมันก็ช่วยให้โรงงานต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอันนี้
อืม
พูดตรงๆเลยว่าทุกวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะโรงงานที่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับมีการใช้ automation หรือการใช้ robotic หรือว่าการใช้ เทคโนโลยีที่แบบว่า Machine Learning เข้ามาเรียนรู้ในการซ่อมบำรุงก็ยังมีนะครับการเตือนภัยอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าเป็นไปได้ที่จะมี โอกาสที่จะให้หุ่นยนต์เข้ามา มาเป็นแรงงานแทนเรานะครับมาเป็นผู้ที่ทำงานแทนเราส่วนมนุษย์เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็ต้องไปทำงานที่มันยากซับซ้อนมากมายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อย่างนี้ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับกราบรบกวนท่านดรคิมช่วยอวยพรวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ 2565 กับท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมในรายการหน่อยครับผม
ยินดีเลยครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความสำเร็จแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโอกาสที่ดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาตลอดเลยนะครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ทุกท่านเนี่ยประสบแต่เรื่องดีๆตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความ ดีใจกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเลยนะครับแล้วก็รักษาตัวรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันทุกท่านนะครับขอให้ท่านปลอดภัย ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมเป่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องกราบเรียนเชิญท่านดรคิมช่วยมาให้สัมภาษณ์ในรายการอีกนะครับเดี๋ยวค่อยนัดประเด็นนะครับท่านครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดเลยนะครับท่านดรสกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับและนักวิเคราะห์นะครับประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกับประเด็นในวันนี้นะครับประเด็นของ ข่าวที่เรามาคุยกันในบทสัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือประโยชน์ของเทคโนโลยี AI และ DATA นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ปีหน้านะครับเดี๋ยวมาเรียนสัมภาษณ์ท่านดร.คิมในเรื่องต่างๆต่อไปนะครับก็พอดีวันนี้ยังไม่ได้เรียนถามท่านนะครับอย่าง Big Data เนี่ยฮะเพราะว่าเราจะเห็นนะฮะตอนนี้ ไม่ว่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับเขาก็จะเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วก็บอกเป็น Big Data แล้วก็จะประมวลผลออกมาแม้แต่ตอนนี้เวลาเรา search หาข้อมูลในโลกโซเชียลใช่ไหมครับหรือว่า social network ต่างๆบางทีเรากำลังหาข้อมูลใน Google ข้อมูลในเว็บไซต์ในอะไรต่างๆแต่อยู่ดีๆก็จะมาขึ้นใน social network นะฮะว่าข้อมูลที่เราตะกี้เราหาอยู่มันก็แปลกใจนะทำไมมาขึ้นให้เราเห็นซ้ำๆๆๆๆๆกับสิ่งที่เราค้นหา อาจจะค้นหาทาง Google แต่มาเจอใน Facebook หรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มาจาก เป็น Big Data หรือว่าเป็นAI ระบบประมวลผลหรือเปล่า แล้วเห็นว่าเรากำลัง search หาข้อมูลอะไร แล้วก็มาให้เห็นใช่ไหมครับ เหมือนกับเป็น choice ให้เราได้โฟกัสลงไปถึงจุดต่างๆ ที่เรากำลังมีความสนใจหรือว่าอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะได้ข้อมูลในด้านนั้นๆ แล้วก็ มีประเด็นที่อยากจะเรียนถามอย่างเช่นท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่ตอนนี้มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล นักวิเคราะห์ข้อมูล ตรงนี้มีความสำคัญยังไง เพราะว่าบางครั้งเหมือนกับ สมัยก่อนก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับ research and development หรือเปล่าทรัพยากรมนุษย์ที่เหมือนกับเป็นคลังข้อมูลหาข้อมูล Data ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ เหมือนกับว่าตอนนี้บริษัทต่างๆ ก็มีความจำเป็นต้องให้ท่านนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล นักวิเคราะห์ข้อมูลมาช่วย สแกนข้อมูลหรือว่าสรุปข้อมูลให้กับเราอย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเราจะเล่นหุ้นหรืออะไรต่างๆ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ สรุปเป็นกราฟมาให้เราหรือเป็นกระดาษ A4 มาเราก็เอามาอ่านปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกลงทุนหรือว่าดูจุดเด่นจุดด้อย SWOT analysis ก็เป็นยังไงจากการที่มีท่านนักวิเคราะห์ข้อมูลนักวิเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลและตรงนี้เราต้องเริ่มต้นเรียนแบบไหน เหมือนกับ AI Engineering หรือเราต้องเรียน Data Science หรือเราต้องเรียนอะไรใช่ไหมครับ รูปแบบการศึกษาจะต้องเปลี่ยนไปไหมแล้วเราจะไปเรียนปริญญาตรีมีเลยไหมใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วเราจะเปลี่ยนมาเป็น AI Engineering ได้ไหมหรือว่าเรียน Data Science ได้ไหม หรือว่าเราต้องไปต่อยอดในระดับปริญญาโทปริญญาเอกต่อไปหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็ Big Data เนี่ยผมอยากจะเรียนถามแต่ว่าขอเป็นโอกาสต่อไปนะฮะว่า Big Data เนี่ยมีความจำเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนกับเป็นคลังข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็เป็นคลังที่สำคัญใช่ไหมครับว่าใช้เอามาประมวลในหลาย ๆ ด้านได้เลยจะแยกเป็นประเภทประเภทประเภทเลยหรือเปล่าเดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสได้เรียนถามท่านดรคิม เดี๋ยวค่อยขออนุญาตเรียนสัมภาษณ์ท่านดรคิม ในประเด็นต่างๆ ที่ท่านช่วยเล่าให้ฟังในเบื้องต้นในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า AI เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าอย่าง งานข่าวก็มี AI แล้วนะครับ ผู้ประกาศข่าวที่มาจาก AI ก็เหมือนกันใช่ไหมครับทำหน้าที่แทนผู้ประกาศข่าวได้อะไรได้ใช่ไหมครับ หรือว่าในหน่วยงานอื่น ๆ หรือว่าถ้าเราไปเยี่ยมสมัยก่อนนี่มีโอกาสไป เยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์หรืออะไรต่างๆ ก็จะใช้ระบบ robotic ใช่ไหมครับ robot อะไรอย่างเงี้ย robotic ต่างๆใช่ไหมครับ machine แล้วก็ ใส่ข้อมูลลงไปใช่ไหมครับ ก็ทำงานแบบ automatic เลยใช่ไหมครับ เครื่องกลกลไกคอมพิวเตอร์ machine ต่างๆทำงานใช่ไหมครับ ปั๊มนู่นทำชิปทำอะไรต่างๆ ซึ่งทันสมัยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เรา อาจจะต้องปรับตัวใช่ไหมครับว่าอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะมาควบคุมและถ่ายทอดให้กับระบบ AI ใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับในอนาคตนะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พักสักครู่ครับ